มาหาหน่อไม้เด้อพี่น้อง เอาพี่น้อง หน่อไม้ครับ หน่อไม้ โอ้ กำลังขึ้น มีแต่หน่องามพี่น้อง พูดสากลากอยู่ สองหน่อนี่ก่อน กอเดียวก็พอแกงนะพี่น้อง กระสอบมาใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอากระต่ามาใส่เด้